8 ตุลาคม 2564 ครับ ตอนนี้กำลังจะไปฉีดวัคซีน ลงทะเบียนซื้อวัคซีนไว้ที่โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินศรีราชาชลบุรีครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆ 10 โมงแล้ว วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาฮะ กะว่าถ้าเสร็จจากนี้ไปอาจจะไปแว้นเล่นสักหน่อย แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า ถึงแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางจากแถวศรีราชามาที่นี่ก็ไม่นานนะครับ มอเตอร์ไซค์คล่องตัวหน่อย ผู้คนค่อนข้างเยอะวันนี้วันศุกร์ด้วย มาฉีดรอบแรกนั้นคนไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมมาประมาณใกล้ๆ 5 โมงเย็น วันนี้กลัวฝนครับ ซักผ้าตากผ้าไว้ที่บ้าน ถ้ากลับไปไม่ทันนี่มีซวยแน่นอน แต่ดูแล้วบรรยากาศมันไม่เหมือนกับมาครั้งแรกเลยนะ รถเยอะมากเลย นั่นไงครับ ยังกับคนมาตลาดนัด โอเคครับ จอดเจ้ามดแดงไว้นี่แหละ บรรยากาศครับทุกคน ผมมาถึงเมื่อสักครู่นี้แล้วก็รับคิวไปเรียบร้อย ดูคิวที่ผมได้ดิฮะ 507 ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 80-90 นะฮะ กับเวลาตอนนี้ 4:15 น.เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ มันจะทันหรือเปล่า คนเยอะมากครับ ผมมาตอนแรกเข็มแรกนั้นผมมาประมาณ 5 โมงเกือบๆ 5 โมงฮะ คนมันเลยไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่า ผมคิดผิดหรือเปล่าครับที่มาเร็วเกินไป แต่ก็กลัวฝนตกไง เห็นไหมฮะบรรยากาศ ตอนบ่ายฝนน่าจะตกนะ เลยต้องรีบมา เฮ้ยเหนื่อยเลยฮะ ผิดคาด โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้ว โรงพยาบาลนี่เหมือนกับหอพักเลยเนาะ ทาสีอะไรต่างๆเนี่ยคิดถึงสมัยทำงานโรงงานเมื่อก่อนเลยฮะ กลับแล้วฮะ ถ้าไม่บอกไม่รู้นะฮะว่าเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลปิยเวชกรุ๊ป ครับผมนั้นก็ปล่อยเวลาทิ้งไว้เลย 24 ชั่วโมงมาแล้วล่ะ จริงๆก็วันกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นชิโนฟาร์ม 2 เข็มนะครับ ที่ผมลงทะเบียนซื้อไว้กับโรงพยาบาลปิยเวชในบ่อวินศรีราชาชลบุรีฮะ 2 เข็มก็ 2,500 ผมแปลกใจอยู่ตรงจุดหนึ่งครับก็คือ รอบนี้มันเป็นเข็มที่2นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมี feedback อะไรกลับมาบ้างอาจจะอาการเป็นไข้ปวดเนื้อปวดตัวอะไรก็ว่าไปเงี้ย แต่ผมแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยฮะตั้งแต่ตอนที่ไปฉีดนะฮะตั้งแต่เขาจิ้มเข็มใส่เข้าไปเนี่ยมัน ผมก็มองนะฮะคือเวลาผมต้องไปฉีดยาหรือว่าไปเจาะเลือดอะไรเนี่ยผมจะชอบมองเหมือนเป็นโรคจิตยังไงไม่รู้นะหลายคนปิดตาไม่กล้าดูนะ ผมต้องมองเขาก็จะเสียบเข้าไปจริงๆก็เป็นพยาบาลคนเดิมนั่นแหละ แต่เมื่อเข็มแรกนะครับช่วง3สัปดาห์4สัปดาห์ก่อนเนาะอันนั้นมันก็ยังพอเจ็บๆนิดนึงอยู่ แต่รอบนี้ไม่มีเจ็บตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็กลับมาดูอาการนะว่าจะกินยารอหรือเปล่า มีพารามีแก้แพ้มีอะไรอยู่ แต่มันก็ไม่มีอาการอะไรเลยฮะไม่รู้สึกว่าปวดเศียรเวียนเกล้าอะไรเลยร่างกายก็ ถือว่า ปกติ เหมือนไม่ได้ไปฉีดวัคซีนมา <laughs> ไม่เหมือนกับบางคนนะครับที่เล่าให้ผมฟังว่า ต้องระวังนะคุณปุ้ยเดี๋ยวเข็ม2มาเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่จนแล้วจนแล้วดูก็จนดึกดื่นนะครับผมก็ไม่กินยา เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันชิวๆอ่ะ นั่นก็คือสำหรับผมนะครับที่อาจจะไม่มีโรคประจำตัวมั้งหรือเปล่า <laughs> แต่บางคนอาจจะนู่นนะฮะ2 วัน 3 วันเป็นไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนนั่น ก็มีครับ แล้วเขาก็บอกนะฮะว่าถ้าใครอยากจะบูสต์เข็ม3นะ หมายถึงว่าโรงพยาบาลปิยเวชนะ อันนี้มีโมเดอร์นา นะครับวัคซีนตัวนี้ไม่รู้ดีไม่ดียังไงนะครับเพื่อนๆใครที่ฉีดตัวนี้มาบ้างก็มาคุยกันฟังหน่อย แต่ต้องเป็นเข็มละ 1,800 อันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนึง เข็มละ 1,800 ประมาณปลายเดือนฮะ ปลายเดือนนี้ <coughs> วันนี้เพิ่งวันที่9ที่10อะเนาะอีกประมาณสักเกือบ3 สัปดาห์ครับ เราค่อยติดต่อโรงพยาบาลทีถ้าเกิดว่าอยากจะได้เข็ม3ในการบูสต์ว่าอย่างนั้น ความจริงเนี่ยผมอยากจะรอไฟเซอร์เสียด้วยซ้ำนะฮะแต่มันดูแล้วมันจะได้ฉีดตอนไหนละ <laughs> แย่งกันไปแย่งกันมาคุยกัน ไม่จบไม่สิ้นสักทีครับเรื่องของวัคซีนเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนครับถ้าเกิดว่าช่องทางมันไม่มีจริงๆเนี่ยอาจจะต้องได้ฉีด ก็เลยกลายว่าผมก็จะฉีดชิโนฟาร์ม2เข็มใช่ไหมแล้วก็อาจจะ มา boost ด้วยไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาซึ่งในตอนนี้เหมือนโมเดอร์นาเหมือนจะเอื้อมถึงกว่าไง ถ้าจะเอาภายในปีนี้นะแต่ถ้าในอนาคตต้นปีเห็นเพื่อนบางคนเขาบอกว่าเดี๋ยวไฟเซอร์ก็มาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปสุ่มเสี่ยงอะไรมากนะก็ไม่เป็นไรนะฮะรอไปก่อน ก็แน่นอนผมวัตถุประสงค์ของการไปฉีดเนี่ยผมก็รู้นะมัน ไม่ได้ป้องกันอะไรมากมายหรอกวัคซีนนะคือมันก็ป้องกันอยู่นะแต่มันไม่ได้ระดับ 100% ไง แต่เราจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่อย่างปลายปีนะผมตั้งใจว่าผมจะกลับบ้าน ที่ขอนแก่นนะครับจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวไปอะไรบ้าง ก็ไม่ใช่ช่วงปีใหม่นะฮะอาจจะเป็นประมาณก่อนนั้นอย่างเงี้ย มันอาจจะเดินทางลำบากนิดนึงถ้าเกิดเรายังไม่ได้ฉีดไงแล้วถ้าพ่อกับแม่ผมก็ได้ไป2เข็มแล้วครับฉีดไปเรียบร้อยก็ พวกท่านก็ไม่มีอาการอะไรเหมือนกันนะฮะ ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกัน แต่แม่อาจจะเจ็บหน่อยนึงตรงที่ฉีดตรงนั้นนะแต่อาการป่วยไข้อะไรก็ไม่มีตามมา เราเห็นข่าวเราก็ไม่สบายใจนะตอนแรกเนี่ย โดยเฉพาะผู้สูงอายุบ้าง โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวบ้างเนี่ยไปฉีดปุ๊บมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ไหมมีภาวะแทรกซ้อนมาหรือเปล่าก็กังวลแทนแต่พ่อกับแม่ผมเนี่ยฉีดก่อนผมตั้ง 2-3 สัปดาห์นะฮะได้ฉีดก่อน ไปไปมาๆอยู่ต่างจังหวัดเหมือนการเข้าถึงวัคซีนจะง่ายกว่ามันก็แน่นอนมันคนมันน้อยถูกไหม อยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยมันคนมันเยอะนี่ขนาดว่าต้องไปฉีดไปเสียตังค์ฉีดเนี่ยอย่างทุกคนที่เห็นในบรรยากาศนะครับ ที่ผมให้ดูในต้นคลิปนั่นแหละอันนั้นก็คือคนเยอะมาก <laughs> ก็ฉีดไว้นะครับใครยังไม่ได้ฉีดนะอย่างน้อยๆมันก็เป็นใบเบิกทางใช่ไหมในการเดินทางไปไหนมาไหนในการ เข้าไปมันก็จะง่ายขึ้นบางคนบางท่านไปเสียเวลานะครับเพราะว่ายังไม่ได้ฉีดหรือว่าฉีดมายังไม่ครบเนี่ย คุยกันยากฮะ ผมมองว่ามันก็เหมือนใบขับขี่อ่ะ บางท่านบอกว่าใบขับขี่ไม่จำเป็นเลยผมขับรถมา 20-30 ปีผมไม่เคยใช้ใบขับขี่เลยไม่มีตำรวจคนไหน ถามหาใบขับขี่ผมเลยเป็นประมาณนั้น แต่พอไม่พกไปวันเดียวอาจโดนจับซะงั้นนะ มันเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็ไอ้ใบขับขี่เนี่ย เขาไม่ได้มาสนใจนะว่าคุณจะขับเก่งไม่เก่งบางคนบอกประสบการณ์ผมเยอะผมขับ ส่งของส่งงานตั้งแต่อายุ16 17นู่นตอนนี้ผมจะ40แล้วเนี่ย แต่มีใบขับขี่ไหมไม่มีไม่มีเขาก็จับคุณอยู่ดีถูกไหมเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามกฎระเบียบที่เขาวางไว้เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะขับเก่งไม่เก่ง ก็เหมือนผมเหมือนกันฮะ ถ้าผมจะไปบอกว่า เนี่ยผมใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะทำงานทำอะไรไม่ได้ไปเจอผู้คนอะไรมากมายเลยนะเวลาไปเจอก็แทบจะน้อยคือผม save ตัวเองตลอดระวังตลอดเลยนะครับอันเนี้ย มันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกถ้าเกิดว่าเอาแล้วคุณปุ้ยคุณฉีดวัคซีนสักเข็มหรือยังอ๋อยังครับแต่ผมมั่นใจว่าผมไปไหนมาไหนผม ใส่แมสตลอดฉีดแอลกอฮอล์ตลอดไม่ได้ฮะ ไม่พอฮะ <laughs> มันก็อย่างว่านะฮะต้องเข้าใจในตอนนี้ว่า ทุกคนมันก็อยู่ในความสุ่มเสี่ยงกันหมดนั่นแหละ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่แต่ฉีดไว้มันก็ดี บางท่านบ่นกับผมมาว่าคุณปุ้ยเนี่ยผมยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยนะ ก็ต้องหาหน่อยฮะผมเองก็ยอมรับว่าอาจจะประมาทในช่วงแรกอยู่คือ ไม่ได้ตามไม่ได้หาอะไรมากมายคือผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากไง มันน่าจะมีอะไรออกมาแบบเฮ้ย ถ้ามีตังค์ซื้อก็ซื้อไปฉีดอะไรเงี้ย แต่ไปไปมา เราจะต้องค้นต้องหาต้องสืบข้อมูลของเราเองนะครับว่า ไปซื้อตรงไหนบ้างซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เขาก็จะเอามาขายฮะเอามาขายอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจองแล้วมันนานเกินไปเนี่ยผมก็ไม่กล้าเสี่ยงไง ก่อนจะจองกับที่นี่ผมก็ ดูฮะ ดู feedback ดูรีวิวว่าหลังจากจองไปมันนานไหมซึ่งของผมมันก็ไม่นานเท่าไหร่ครับแป๊บเดียวประมาณสัปดาห์กว่าๆเองก็ได้ฉีดแล้ว นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในตอนนี้บ้านเราก็ ถือว่า อัตราการเข้าถึงวัคซีนมันยังน้อยนะฮะยังน้อยมากๆอยู่ ดังนั้นมันก็อาจจะไปมีผลกับหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่สำหรับคนที่ฉีดแล้วก็อย่าประมาทอย่ากาดตกนะผมเองก็เหมือนกันนะครับผมก็จะทำตัวเหมือนเดิมนั่นแหละ จะฉีด แล้วกี่เข็มก็ตามเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของการ ใส่แมสผมจะต้องใส่ไปตลอดนะบางทีอยู่บ้านเนี่ยผมก็ใส่นะอันนี้แค่ไม่ถ่ายคลิปให้ผมเลยไม่ใส่เฉย ถ้าออกนอกบ้านไปก็ต้องใส่แมสใส่แว่นตาสวมหมวกนะฮะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ ต้องฉีดต้องอะไรตลอดผมจะระแวงขนาดนั้นจริงๆ คือผมจะคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า เชื้อนั้นมันอยู่กับเราเนี่ย ตลอดนะฮะ มันอาจจะอยู่กับคนที่เรา ไม่รู้จักหรือว่าจะรู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสได้ทั้งนั้นดังนั้นผมก็จะคิดอยู่ตลอดว่า เราอยู่กับมันนะเราต้องระวังให้ถึงที่สุดนอกจากจะเดินเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย ถึงจะโอเคถึงจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง นะฮะทุกคน ก็วันนี้วันหยุดใครไปเที่ยวไหนบ้างฮะ หลายคนหลายท่านเห็นโพสต์ในฟีดข่าวนะครับใน Facebook ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแทบจะทุกที่เปิดหมดแล้วฮะ แต่สถานที่ต่างๆมันก็จะมีมาตรการเหมือนกันก็คือ จะต้องต้อนรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วส่วนมากก็จะเป็น2เข็มขึ้นไปใช่ไหมฮะ นั่นแหละก็เตรียมเอกสารเตรียมอะไรกันไว้ครับใบเสร็จรับเงินอะไรต่างๆที่ได้มานั่นแหละเอาไปแสดงกับเจ้าหน้าที่เขาเวลาตรวจด่านเวลาอะไรใครยังไม่ฉีดยังไม่อะไรก็ อย่าไปฝืนเขานะครับอย่าไปแอบอย่าไปอะไรไปคือถ้าเกิดว่าเขาจับได้เขาตรวจได้แล้วมันเสียเวลาของเราฮะ มัน ทำให้ความยุ่งยากเกิดขึ้นนะ ยิ่งตอนนี้ก็เงินทองก็หายากอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคครับคืนนี้ก็มีการแข่งขัน F1 ใช่ไหมส่วน MotoGP ยังไม่มีนะ ขอบคุณที่การติดตามนะครับยังไงก็เดี๋ยวสัก2สัปดาห์จากนี้ไป ผมคงจะอาจจะไปออกทริปได้ไกลๆนะอาจจะไปนอนเต็นท์นอนอะไรนี่ผมกำลังหาข้อมูลหาอะไรอยู่เพื่อนๆคนไหนที่ชอบกางเต็นท์กางอะไรก็แนะนำข้อมูลกันหน่อยนะครับว่าไปแว้นแถวไหนดี อาจจะถ่ายมาเป็นคอนเทนต์ในลงคลิปนี้แหละแต่ตอนนี้ต้องรอฮะหลังจากฉีดอีก14วัน2สัปดาห์ครับรอไปก่อนไม่ใช่ว่าฉีดปุ๊บไปได้เลยนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ